สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ เราได้เรียนการรวมเวกเตอร์กันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรวมเวกเตอร์ในหนึ่งมิติ การรวมเวกเตอร์ในสองมิติแบบเวกเตอร์ตั้งฉากกันและไม่ตั้งฉากกัน วันนี้ครูจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการแตกเวกเตอร์หรือแตกแรงเข้าไปในแนวแกน x และแนวแกน y ค่ะ ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือเส้นของแกน x และแกน y ที่นักเรียนเคยเรียนในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานกันนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องการแตกแรงเข้าในแนวแกน x และแนวแกน y ครูจะยกตัวอย่างให้เวกเตอร์ f หรือแรง F ตัวนี้นะคะทำมุมกับแกน x เราจะแตกแรงเข้าแกน x และแกน y ยังไงไปดูกันค่ะ ให้นักเรียนวาดเส้นประจากหัวลูกศรของเวกเตอร์ F นะคะ หรือแรง F มาจดที่แนวแกน x เราจะได้เส้นของเวกเตอร์ fx หรือแรง fx ค่ะ ต่อมาในแนวแกน y นะคะทำเหมือนกับแกน x เมื่อกี้เลยค่ะ ลากเส้นประจากหัวลูกศรของเวกเตอร์ f ไปจุดกับแกน y เราจะได้เวกเตอร์ fy หรือแรง fy ค่ะ ในรูปเราจะเห็นได้ว่ามุมจะอยู่ชิดกับแกน x เพราะฉะนั้นแรง fx หรือเวกเตอร์ fx ที่แตกเข้ามาคู่กับแกน x จะมีค่าเท่ากับ f cos เซตา ส่วน f sin ที่อยู่ห่างจากเซตานะคะ จะมีค่าเท่ากับ f sin เซตา แล้วถ้ามุมเซตาอยู่ชิดกับแนวแกน y ล่ะคะ นักเรียนพอจะนึกภาพออกไหมคะ ว่าค่าของ fx และ fy ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ fy ซึ่งอยู่ชิดกับมุมเซตาในแนวแกน y จะมีค่าเท่ากับ f cos เซตา ส่วน fx ที่อยู่ห่างจากมุมเซตาจะมีค่าเท่ากับ f sin เซตา นักเรียนเริ่มมองเห็นข้อแตกต่างกันแล้วหรือยังคะ ข้อแตกต่างก็คือข้อความที่ครูเน้นไว้ในกล่องสีแดงนะคะ ใกล้มุมเราจะใช้ cos ไกลมุมเราจะใช้ sin ในรูปมุมจะอยู่ชิดกับแนวแกน x เราจะใช้ fx เท่ากับ f cos เซตา และ fy อยู่ไกลมุมเราจะใช้ f sin เซตาค่ะ โดยที่ F คือแรงที่เราต้องการแตกเข้าแกน x และแกน y มีหน่วยเป็นนิวตัน fx คือแรงที่แตกเข้าแกน x มีหน่วยเป็นนิวตัน fy คือแรงที่เราแตกเข้าแกน y มีหน่วยเป็นนิวตันเหมือนกันนะคะ เซตาคือมุมระหว่าง f กับแกน x ค่ะ เรียนรู้สูตรการแตกแรงไปพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำตัวอย่างข้อนี้กันค่ะ แรงขนาด สิบ นิวตัน ทำมุม สามสิบ องศากับแกน x จงหาค่าของแรงนี้ในแนวแกน x และแนวแกน y นักเรียนลองคิดหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนที่จะกดเลื่อนไปดูเฉลยนะคะ ก่อนแสดงวิธีทำเราลองมาวาดรูปของโจทย์นี้กันก่อนนะคะ แรง สิบ นิวตัน ทำมุมกับแนวแกน x สามสิบ องศา จะได้ดังรูปค่ะ เริ่มจากหาแรงที่เข้าแกน x กันเลยนะคะ เซตาอยู่ชิดกับแนวแกน x เราจะใช้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ F cos เซตา แทน สิบ นิวตันเข้าไปใน F นะคะ และ cos เราจะใช้มุม สามสิบ cos สามสิบ เท่ากับ square root สามส่วนสอง ได้คำตอบข้อนี้เท่ากับ ห้า root สาม นิวตันค่ะ ต่อไปหาแรงที่แตกเข้าในแนวแกน y แกน y ไกลมุมเราจะใช้ fy เท่ากับ F sin เซตา แทน F เท่ากับ สิบ นิวตัน ใช้ sin สามสิบ องศาเหมือนเดิมนะคะ ในข้อนี้ sin สามสิบ องศาเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คำตอบของข้อนี้คือ ห้า นิวตัน รวมแล้วเราจะตอบได้ว่าแรงแนวแกน x เท่ากับ ห้า รูท สาม นิวตัน แรงแนวแกน y เท่ากับ ห้า นิวตัน การแตกเวกเตอร์ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองกลับไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ การแตกแรงเข้าแนวแกน x และแนวแกน y ไม่ยากนะคะ ให้เราลากเส้นปะจากหัวลูกศรของแรงไปยังแกน x และแกน y แกนไหนใกล้มุมให้ใช้ cos เซตา แกนไหนไกลมุมให้ใช้ sin เซตา จะได้ว่า เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ F cos เซตา fy เท่ากับ F sin เซตา อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ ฟิสิกส์ไม่ใช่เรื่องยาก และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ